นะคะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งได้ปะ อันนั้นหนุนนะ Teddy ไม่ทะลึ่งนะลูกนะป๊าป๊า ป๊าป๊าเอาตับมาให้หนุนกับ Teddy หน่อยนะโอ้ยน่าตีจังเลยนะหนุนนะ หนุนหนุนนะหนุนนะ อะหนุนมาหา Teddy เหรอลูกอะ Teddy ไม่ทำไม่ทำลูกไม่ทำ no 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 ลูกนะนานะนา Teddy เล่นเจ็บนะ มาละ เล่นเจ็บนะลูกนะไม่เอานะ นะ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  <laughs> Teddy อะไรอ่ะอ้งอ้งขนุนทำไมอ่ะลูก อ่ะยิบมาอ้วนอ่ะป๊าป๊าให้ตับป๊าป๊าให้ตับ ป๊าป๊าให้ตับหนุนด้วยนะ อ่ะให้ Teddy ด้วยไหม
อุ้ยอร่อยไหม
อร่อย
อุ้ย
เอ อ
อุ้ย
อ่ะ Teddy เอาด้วยอ้วน Teddy เอาด้วย
เท็ดดี้มา
Teddy Teddy no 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 ไม่ทำอย่างนั้น Teddy โอ้ยบักทะลึ่งเอ้ย
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ดูเท็ดดี้ดิ <laughs> โอ้ยเท็ดดี้
เท็ดดี้เบียร์
อ้าวอีก
เท็ดดี้มา
Teddy พอแล้ว เท็ดเท็ด นู่นน่ะป๊าป๊ามาแล้วนุ่น ป๊าป๊ามาแล้วใช่ไหม ป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊ามาแล้วเอา
สาวใหญ่เลยก็เดินกอดสาวใหญ่
เออ จะให้ตับให้ตับขนุน ขนุนชอบตับค่ะคุณลุง
เอากอดสาวอ่ะก็เล่น
กอดใหญ่เลยเนี่ยอู้ยไม่ยอมไม่ไปไหนเลยจะให้เนี่ยป้าอร่อยไหมลูกอนุนอร่อยไหม เอาให้ตับอนุนอร่อยนะ
อร่อยมากเออ
Teddy ก็จะกอดอย่างเดียวนะนานะนานะนาป๊าป๊ามาแล้วนุ่น
เขาเป็นทอมก็เด่นเอ้ยเขาไม่ใช่เป็นสาวเขาเป็นทอม
ป๊าป๊ามารับแล้วลูก <laughs> นะอนุนก็ยิ้มดีป่ะฮะอนุน smiley เนาะ
มันเล่นเล่นแค่เงาะมันก็เกาะไอ้เงาะ
อ๋อใช่ไหม
เออมันเป็นหมากระเทย
อ๋อพี่มาร์ค ขนุน not lady ขนุน two way อุ้ย
ดูนมมันมีไหมล่ะดูนมมันเนี่ย
อ๋อหมดแล้วลูกหมดแล้ว หมดแล้วอ๋อหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว นู่นน่ะนู่นน่ะคุณลุงมารับแล้วน่ะคุณลุงมารับขนุนแล้ว Teddy ทะลึ่งนะเดินไม่รอดเมื่อวานค่ะ
เป็นไง
ไม่รู้ขาอยู่เงี้ยลุง
เออ
ดีแล้วเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเลยขังเอาไว้ไม่ให้วิ่งไม่รู้ไปไหนมาเดินเงี้ยค่ะกระเพกกระเพกกระเพก
ไปโดนใครโดนเขากัดคอมาหรือเปล่าอ่ะ
แต่เนี่ยเริ่มดี
เออหมาบางตัวมันฉลาดมันฉวยคอนะ
ใช่ไหม
อ่า
แล้วสู้เขาไม่รอดไง
อืม
หนูไปรับลูกกลับมาค่ะกลับมาเดินไม่รอด
เออ
แล้วมันตัวใหญ่อะเนาะมันเดินกระเพกกระเพกอะนางสาร
เออ น้ำหนักตัวก็เยอะ
ใช่เขาแบบ แล้วหนูว่าจะร้องไห้อะเช้าว่าถ้าไม่ดีจะพาไปหาหมอแต่นี่ดีขึ้นดีขึ้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ
คือหมามันเขาจะน้ำลายอ่ะเขาจะมียาในตัวเขา นั่นเขาเลียหมั่งไรหมั่งเขาจะหาย
อ๋อ อ๋อหนูก็เห็นเขาเลียตรงข้อเขาอะค่ะ ทีนี้เวลาเดินก็ไม่กล้าลงเต็มอะ
อ่า
เขาทำอย่างนี้ไว้อะ อืม นะอนุนป๊าป๊ามารับนะลูก หนุนคะ Teddy Teddy ให้ขนุน ไหน Teddy ไปหาป๊าป๊าได้ Teddy ให้หนุนไปหาป๊าป๊าไปเร็ว He say maybe dog bite for same here him
เออ
Teddy อะนะ
นะ and then
but have same for he can lick and can same
recover.
Yes, recover alone.
คุยป่ะเออ
Teddy.
Teddy Teddy ไม่ทำขนุนลูก น่ะถ้าหนุนหงุดหงิดแล้วนะเออถ้าหนุนหงุดหงิดนะอ้วนนะ
Teddy ไม่เอานะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
<laughs> หายเจ็บขาไปเลย หายเจ็บขาไปเลยขนุนก็ยิ้มดีจ้ะเนอะ ป่ะป่ะหาป๊าป๊าไปลูกป่ะ Teddy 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 <laughs> ชอบพี่มาร์ค เดี๋ยวไปซื้อมาให้อีกลูกซื้อมา เดี๋ยวไปตับหมูสดๆนะคะเอามาหั่นแล้วก็มาย่าง ย่างเอาไว้ให้ เลยแบ่งให้กินหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้ไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวมาแบ่งน้าหนุนมั่งนะ น้าหนุนกินเก่งกว่า Teddy อีก Teddy ครับเพื่อนโมโหแล้วนะ ฮะ คุณลุงบอกเพื่อนไม่ใช่ผู้หญิงอะลูกเข้าใจไหม นะ
เขาเป็นทอม
เขา <laughs> เออ
ทอม
เออ อันน่ะ อนุนไม่เล่นแบบนั้นลูกอนุนไม่เล่นแบบนั้นเอออ๋อหมาเขาก็มีแบบนี้ใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ
Hä?
ลุง say for dog have too for tomboy อ่ะ
Ja?
เออ have too
อุ้ยไทยแลนด์เหรอ
<laughs>
<laughs>
เออ
นมมันมีไหมล่ะหมาเนี่ยธรรมดาหมาตัวเมียมันจะมีนมเนี่ย
อ๋อ he say for no have นมนะอ้วน
มันไม่มี นมแล้ว
อืม
ไม่มีนม น้องบอลี่ lady have ไง แบบย่าหนุนไม่มี นะ อ๋อถ้าไม่มีก็ ไม่มีเขาไม่มีน้ำนมให้ลูกอะเนาะถ้าอย่างนั้นใช่ไหมคุณลุง
เออ คือฮอร์โมนก็เป็นผู้อ่ะ
อ๋อฮอร์โมน milk same like man อยู่เนาะ
Ja.
เออ normally she need มา have อยู่เนาะ but when have baby how can have milk อ่ะ
อืม Ja, wenn du heb Nomen cannot have baby too.
อ๋อเหรอไม่มีเหรอ ไม่เป็นไรเล่นด้วยกันได้เป็นเพื่อนกัน Teddy อย่าทำหนุนนะ หนุนไม่ใช่ผู้หญิงลูก
หนุนไม่ใช่สาว
<laughs> เออหนุนไม่ได้เป็นสาวนะหนุน two way นะ หนุนแต่หนุนน่ารักนะเป็นไรก็ได้ลูกเป็นไรก็ได้ดีหมดเนาะคุณลุงเนาะเป็นไรก็ได้เนาะป๊าป๊าบอกเป็นไรก็ได้ เนาะ เป็นไรก็ได้
มาเร็วไปบ้านเร็ว
ไปไปหนุนไปป๊าเรียกแล้วไป
ไปเร็ว วิ่งไปเที่ยวหนุนเร็ว
ไป Teddy ไปกับคุณลุงไป
ฮะ
ไป ไปแล้วเดี๋ยวคุณลุงมาส่งไปลูกไป
บ้านหนุนเร็ว มา
ไปไป ไปไปไป
เอา
เอาไม่ให้หนุนไปทำไมอ่ะลูกหนุนจะกลับบ้านแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs>
Teddy Bär.
ไปแล้วอ่ะ open gate แล้วอ่ะป๊าป๊าจะไปนะไป Teddy ไป Teddy ดูป๊าป๊าอยู่นู่นแล้วป๊าป๊าไปเอาหนูแล้วนะ Teddy ให้หนุนกลับบ้าน Teddy ให้หนุนกลับบ้านคุณลุงกลับบ้านไปแล้วนะหนุนจะกลับบ้านนะ ไปให้หนุนกลับบ้านเดี๋ยวตอนเช้ามาใหม่ไปหนุนไปหาคุณลุงไปหนุนกลับบ้านไป ไปลูกไป หนุนกลับบ้านนะเดี๋ยวมาใหม่นะพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยวเอาตับให้กินนะคะไป ไปเร็วไปเร็ว ไปคุณลุงเรียกแล้ว พี่มาร์ค hair ขนุนก็สวยนะ hair ขนุนนะ shining ค่ะ ไปเดี๋ยวไปซื้อตับมาให้กินด้วยเดี๋ยวมาใหม่นะหนุนนะ นู่นนะป๊าป๊าเรียกไป Teddy ให้หนุนกลับบ้านลูกไป โอ้นอนเฝ้ากันอยู่งี้สุดจะได้กลับบ้านไหมเนี่ย
ขอบคุณมา
<laughs> สองคนมา เอาเว้ยนู่นน่ะป๊าป๊าเรียกนู่นน่ะไปเร็วป๊าป๊าเรียกแล้วนุ่นป๊าป๊าเรียก Teddy ดูนะอาหนุนไปแล้วนะหนุนไปแล้วหนุนไปแล้วโอ้ยหนุนไปแล้วอุ้ยหนุนเก่ง นะ Teddy ไปส่งหนุนด้วย คุณลุงรอ เอาอีกแล้ว Teddy Teddy พอแล้วนะ Teddy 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 ไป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  พี่มาร์คเมคปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ น่ะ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 ไปไปไป ไปไปหนุนไปไปหนุนไปหนุนไปหาป้าหนุนไปหาป้าไปไป ไปไปส่งหนุนไป คุณลุงรอแล้วไป ไปคุณลุงรอแล้วไปไปไป ไปไปลูกไปไปไปสองคนเลยไปไปไปได้แล้วอ่ะไอตัวนี้อะไรอะสีเนี้ยพี่มาร์ค
อุ้ย
อะไรนะ
ปีที่
อ้า Teddy